ในเด้อครับเด้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเฮานะครับซึ่งบอสนกแล้วก็บอสโนนะครับมีหมอลำอีกวงหนึ่งนั่นก็คือหมอลำ
อ่ะ
ครับ
อลังการโชว์นะครับผู้ลางคนก็จะถามหาว่ากำนันแพร่อยู่ใส
ค่ะบอก
กำนันแพร่ไปเป็นหัวหน้าวงอยู่หมอลำอลังการโชว์เด้อครับเด้อ อลังการโชว์ราคาเริ่มต้นที่200,000ต้นๆเท่านั้นครับพี่น้องมีการมีงานเอิ้นใส่ได้ครับหมอลำอลังการโชว์ก็จะคอยสิเห็นกำนันแพร่ดี
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะว่ากำนันแพร่อยู่พุ่นนะครับ
อืม
นะเอาอีหลาหน่อยแนะนำตัวกับพี่น้องก็ลูก
สวัสดีค่ะ น้องอาอาย สกุณาพรเสียงวิหกค่ะ ค่ะอีหลาก็ขอกราบขอบพระคุณความฮักความแพง ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ตุ๊กตา USA ด้วยนะคะ ขอบคุณ ของขวัญปีใหม่จากบ้านฮัก น้องอาอายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
อุ้ยพี่ฮอดพี่ตุ๊กตา USA กับแม่
เออ
พี่อ้อมใจอมอีแหม่มกับแม่
อะ
<laughs> คือหวังสัตว์
เดี๋ยวอมดีคักกูอยากคอมเมนต์ด่ากูกับบอกกล้าด่าว่าเอี้ยเจ้าของ
เออกะดีเบิดนั่นล่ะ
ครับ
มื้อนี้ลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นครับลำเรื่องเกาหลีผีน้อย
เกาหลีผีน้อยนะครับ
ไม่ใช่เหรอพ่อ
ไม่ยังล่ะลูก
อะไร
เกาหลีผีกองกอย
เอา
ว้ายผีกองก้อยไปแต่ผีน้อย
เออ
ผีน้อยอยู่เกาหลี
เมียนคัดจิ
ศิลเล่นให้พี่น้องฟังแล้วเพราะว่าปกติแล้วปีนี้เขาบ่ค่อยได้มาเล่นทั้งนี้จักเทือ
เออเป็นหยังฮักบอกฮักเป็นหยังฮักจังบ่ได้มาคือพี่
เขาเจ้าบ่จ้าง
บ่แจ้งจังใดยีปีกไก่ข่อยก็มาล่ำก้อนข่อยสิบินข่อยก็มานี่เด้น้องฮี่นี่
ฮะ
เอ
กระดองฮี่อยู่หมายถึง
เด้
อ
ปีนี้
ปีนี้กับบ้านน้องสไล
อืม
นี่
สา
ละเกือบมันข่อยบ่ฮอดบ้านนี้
สา
ไม่หยัง
มองที่เพิ่นจ้างแล้วเพิ่นจ้างต่อบ่
คือพันลาบเรา มาหาเจ้า
ไม่ยังระบัดนี่ ว่าจะได้ไอ้
ผู้ชายยางใส่วัดน้ำเป็นไง
ครับสวัสดีครับผม โอ้ยเนาะผู้บ่าวบ้านนี่คือเป็นตาหักแต่สวัสดีค่ะหนูเป็นลูกไผ่บ้านน้องสไลค่ะ
เอ้ย
เปลี่ยนใหม่ซะเปลี่ยนซื้อบ้านใหม่ซะ
น้องยังล่ะ
แม่ง
บ้านคอยได้ยินแต่สไลด์สีไหลเนี่ยคอยตกละสีสไลด์ฝุ่นมือ
ยาย
เนี่ย
พูดได้สองคำ
ว่า
เพอเจอ
อ้าว
เอา เจอ
แม่ยังนี่
มื้อนี้เห็นยายสาทายลงอยู่อยากเพราะอยากแสฟาด
ไม่ยัง
ขี่บิดมอเตอร์ไซค์ออมบ้านน้องสไลด์วืนๆอยู่ไม่เห็นได้ก็ว่า
อันไปขึ้นกกกระเดาน้ำยายพูนตัวจ้ะ
ขึ้นโคกกระเดา
แม่นจ้ะ
ตกกับเดา
มานี่เป็นได้มอเตอร์ไซค์ผู้ใดมาขี่
อันของแม่ยังก็พ่อ
ฮึ
ของแม่เตา
ของแม่เต่าค่ะ
ครับยายเตาเออ
ฟา ดโปดเด้
ขอบคุณแม่เต้าด้วยนะคะ ที่อันให้อีหลาไปกินข้าวแล้วก็ไปนอนอยู่หันนะคะ
ครับนอนของเอาเหยาะอยู่หน้าห้องน้ำเนาะ
ฝากบอกแม่เต้าน้ำเด้อค่ะ
พอดี
ว่า
มาเสียค่าสอมปลั๊กไฟให้ข่อยพร้อม
เป็นยังอ่ะ
นี่แล้วขี้เหยียบปลั๊กไฟข่อยแตก
เมื่อนี้รับเรื่องเกาหลีพี่น้อยเล่นเป็นหนังก็ว่า
เล่นเป็นผีค่ะ
ฮะ
เป็นผีหน่อยค่ะ
เป็นผีแมนอยู่บ่
ไปหาตัวยา
เล่นเป็นนางเอกหรือเป็นตัวโกง
เป็นตัวโกง
เป็นตัวโกงติ
แมนเป็นตัวโกงเต็มตัวแล้วปีนี้เพิ่นฮัดเป็นตัวโกงเพิ่นจะเป็นตัวโกง
ค่ะ
อีหลาออกย่ำไหนลูก
โอ้ยพี่น้องคะอีหลาออกบ่ดึกดอกค่ะแต่ว่าอีหลาออกเศร้าค่ะ
ฮะ เศร้าเลยติลูก
เสาจังไหนตีสี่
ตีสี่ยังพอได้ออกอีหลีได้ออก6 โมงพุ่น
เออนะ
มือนี่ออกตีสี่แน่นอน
เมื่อคืนได้ออกวะ
ออก
ไม่ได้ออกจ้ะ
เป็นคือไม่ได้ออก
กำลังจะเฉิดฉายแต่ว่าโดนตำรวจคุมกำเนิดก่อนเลยบ่ได้เฉิดฉายจ่อย
จมเขามาบ่อยพรเสียงลงวัตุลพงษ์มันดังเข้าไปในขอนแก่น
เออ
ก็เลยว่าเอาพี่น้องขอนแก่นจะได้มาดคือหูดีคักแท้ว่าสะดอก
ยังว่านั่นล่ะกูสิปลดหน่วยสามหน่วยข้างบนออกอยู่
โอ้ยอย่าปลดอย่าปลด
เปียง
ได้เต็มไปนี่ก็บ่มวนอยู่
โอ้ย
ปากพอดีกันเนาะอีฮานี่
อีห่านี่บ่ให้เกียรติกัน7 ล้าน8 ล้านกูเลยดิ
เออ
ปาดให้เป็นหัวหน้าว่องนี่
ฮะ
ให้เป็นหัวหน้าว่อง
กู
เจ้าเป็นหัวหน้าว่องอีหลีน่ะ
แมน
ก็บ่หูจักปีไหนปีนั้นก็บ่หูจักตัดชุดใหม่
เป็นหยังตัดไม่ได้นี่
จังไดเจ้าไปเอาผ้าแพร่ตุ่มมาเฮ็ดเสือสนิท
ฮะ
จะเห็นว่าซุ่มเขาตากน้ำเพิ่นนั่นเห็นว่ามองแสงบ้านไม่
เออ
พระอ้อพระเอามาอันห่อตูอยู่วัดมือนี่ไล่นี่ละ แบบนี้เลยเบิ่งไปมากๆก็คืออย่างในรถไปจังสับ
โอ้ยมันท่วงไปตัวที่แสดง
พ่อคะ
ขา
บ่ให้เกียรติแม่บิวเลยแม่บิวซื้อให้กูเลยมึง
หนูจะสาธิตการเป็นตัวโกงให้ดู
โอเคลองทำดูเอาเฮ็ดเบิ้งกันนะสอนครั้งแล้ว
ปากโกดปากโกดเลยปากโกด
อีแม่ผู้ลงคนเพิ่นนอนหลับแล้วเพิ่นสิบ่เห็น เออนะปลุกเพิ่นมาเบิ่งในลูกใช่ล่ะผู้นอนหลับแม่มีแต่ผ้าห่มกล่องออยอยู่แม่
อย่าเฝ้านอนรับด้วยสิออกไปขายเกี้ยวบองอยู่ด้วยนี่
เออ
โอ้ยอย่าไปปลูกเพิ่น
บุกกันแล้ว
เพิ่นหลับแต่โซ่นั่งอุตสาฝุ่น
ปาดอันนี้เอาหัวแนวหุ้มนะ
สา
ไม่หยัง
รับตั้งแต่นักอุตสาหบัตรตื่นขึ้นมาวางได้บัตร
เมื่อคืนเขาแล่มเรื่องไหน
มาค่ะพ่อ
เอาเลยลูก เอาเลยลูก
พ่อต้าทำดนตรีแบบให้ไฮ
หลานสาวสิสาธิตการเป็นตัวโกง
ฮบปากดูดิอ่ะ ขนาดนาเละๆผู้ให้จังสิ ยังมีผัวหลายคน มีกับบ่มีซื่อๆเอาเงินไปเปย์ฮอดเขา
อย่างอ่ะ
หลานขอลงเซเว่นจะ300ก็ยังบ่ให้
โอนอยู่โดนโอนเทียแหม
บัตรเขาเพื่อให้ซุมือเถอะย่า
สมน้ำนาไปเลยลูก
สมเอาไหม ลืม พี่แม็ก หนูลืมขึ้นต้น บ่าวเดินนี้ย้อนนาแล เว้าน้ำแง่แง่บ่มองขี้ได้ก่อน จูบเป็นบ่ว่าดีมีจังเอิญพี่น้องเบ้าบ่มองอย่าดูแสนเก่ง สม สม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 น้ำหน้า อย่าเป็นบ้าฮักเขาเอง หากิลีออลอนอนขึ้นนอแต่เขาลีต้นเฮาบ่าวบ่แค่
ยืนหน้าเลให้อยู่แพ้แม่ให้อยู่ข้างกอไผ่ยืนหน้าเลให้มีแขวแค่แม่อยู่ข้างกอบ
มึงสิมาต่อหลานหาที่แตกไงเธอดีดูดิ
มันล็อกสไลด์แอร์มันคอกับหน้าเลพอดีนะ
สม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 น้ำหน้า
เอามันเกี่ยวยังกับพ่อบัน
พ่อเป็นบ้ากินเหล้าเยอะเอง กินอีหลีออลอกินจนเมาเนาะพ่อเงินบ่พอก็หาเซ็น
เส้นละนี่เขาบอกให้เส้นไปเส้นละอื่นเส้นละนี่เขาบอกให้เส้นไปเส้นละ
จะไปตีเขาเจ้าของเส้นอีหลีแหม่
ยายเป็นจังได
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว และเขาให้ปั๊มมองนี่เขาบอก
ยัง
เบิ่งอย่าไปลูกเบิ่งอย่าไปพ่อปั๊มเอง
ให้ปั๊มหัวนม ปั๊มปั๊ม ปีนี้กูดังแล้วล่ะได้ถือตีนหัวหน้านี่ เดี๋ยวไปตัดมองนี่ลงเลย
ไปไหน
เกิดดราม่าแท้แน่นอน
ขอบคุณของฝากจากอีแม่ด้วยครับเด้อพอกันช่วงลำหนึ่งต่อก่อนทำนองขอนแก่นครับ
ครับวันนี้เขาจิเตยลำเพลินมวนม้วนทรงไทยพี่น้องพอกันส่งรับเรื่องต่อก่อนทุกนครแก่นเกาหลีพี่น้อยเยอะเฝ้าหนี้จากกันเด้อพี่น้องขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ